بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد الحمد لله นะครับ คุชุดชุกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى ที่ Allah سبحانه และ تعالى ยังให้โอกาสกับเรานะครับวันนี้นะครับทางบริษัท Al Madani Plus นะครับได้ ช่วงเช้าเราได้ประชุมทีมงานเพื่อที่จะเดินทางในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับหลังจากประชุมเสร็จเราก็มารับกระเป๋านะครับของทีมงานและก็ของฮุจญาจที่จะเดินทางในเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนถัดๆไปนะครับนี่คือวันนี้นะครับเราก็ มา มารับกระเป๋าแล้วก็มาขนกระเป๋าเพื่อที่จะ แจกจ่ายให้กับฮุจญาจของเรานะครับอินชาอัลลอฮ์นี่คือบรรยากาศแล้วก็มีทีมงานของเรานะครับทีมงานของเรา พร้อมที่จะ ให้การดูแลพี่น้องนะครับในการเดินทางในครั้งนี้อินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นการเดินทางที่มีความหมายอย่างที่สุดนะครับอินชาอัลลอฮ์เป็นการเดินทางเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีบอสของเรานะครับอุสตาซไซฟุลลอฮ์นะครับได้ วันนี้มารับด้วยตนเองนะครับ ก็เป็นการงานที่ เราให้ความสำคัญในการเดินทางของพี่น้องนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับ ก็คุณภาพนะครับเราสั่งเฉพาะเลยนะครับเราสั่งเฉพาะเลยให้กับพี่น้องนะครับ ก็เพื่อให้ความสะดวกสบายแล้วก็เกิดความง่ายดายในการเดินทางของเรานะครับก็มี อุสตาอิบราฮิมนะครับที่จะนำ ครบของเดือนตุลาคมนี้นะครับมีหลายๆคนนะครับ ทีมงาน Al Madani Plus ทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องพาฮุจญาจไป ในการทำอุมเราะห์นะครับแล้วก็การเดินทางในครั้งนี้ก็จะเป็นการเดินทางไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้เกิดความสมบูรณ์อย่างที่สุดทางทีมงาน Al Madani Plus ก็มีการจัด จัดอบรมนะครับในหลายครั้งเพื่อความเข้าใจแล้วก็สร้างความเข้าใจที่ถ่องแท้ที่เกิดที่เกิดความง่ายดายแล้วก็เกิดความรู้เกิดการเรียนรู้ในการเดินทางแล้วก็สร้างความเข้าใจใน ทุกภารกิจในวันต่อวันนะครับเพื่อให้เกิดความง่ายดายแล้วก็เกิด สิ่งที่ทำให้การงานนั้น ง่ายดายแล้วก็ถูกต้องด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็มาชมบรรยากาศนะครับพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณนะอิสตาฮี Ya nak
ครับอ่าตอนนี้เราก็พยายามไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับทราบนะครับในในกลุ่มที่จะเดินทางในเดือนตุลานี้นะครับตอนนี้ก็ทางทีมงานเราและก็ทาง แซะเรานะครับที่รับผิดชอบของเดือนตุลานี้เนี่ยก็ได้มารวมตัวกันที่กอตาบารูนะครับนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่เรานั้น กำลังขนย้ายนะครับกระเป๋าเดินทางของ ฮุจญาจที่จะเดินทางเดือนตุลานี้นะครับในจำนวนสี่ร้อยท่านด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่เรา จะขนย้ายในส่วนของกระเป๋านะครับเดี๋ยว นี่ก็จะเป็นการเปิด นะครับเป็นการเปิดให้ชมเรื่องในส่วนของกระเป๋าที่จะแจกให้กับฮุจญาตเราในเดือนตุลานี้นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็สามารถที่จะ สามารถที่จะกดแชร์นะครับกด ไลค์นะครับต่างๆนะครับ อยากจะให้การเผยแพร่ของเรานั้นได้รับทราบทั่วถึงนะครับสำหรับฮุจญาตที่จะเดินทางในส่วนของเดือนตุลาคมนี้นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาโอ้มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับกระเป๋าข้างในนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับอ่าเป็นกระเป๋าที่อ่าสแกนหรือว่าสกรีนมาดานี่นะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กที่สามารถที่จะพาขึ้นเครื่องได้นะครับก็จะ อันนี้ยี่สิบนิ้วนะฮะ อ่ายี่สิบนิ้วนะครับ อ่านี่ก็ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเปิดดูนะครับกระเป๋าอันนี้ยี่สิบนิ้วนะฮะก็ยี่สิบนิ้วเนี่ยก็จะสามารถพาขึ้นเครื่องได้อ่าไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวนะครับก็ใส่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็เป็นกระเป๋ายี่สิบสี่นิ้วนะครับที่เราอ่าได้ อ่าเตรียมไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถบรรจุของอ่าก็จะมีล็อกกุญแจ อ่าใส่รหัสอ่าเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเปิดได้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอุสตาอิบราฮิมนะครับที่จะนำทีมเดือนตุลานี้เช่นกันในส่วนนี้ก็เป็นอาจารย์ยาเซตที่เมื่อกลับมาถึงสดๆร้อนๆนะครับเมื่อวานเมื่อวานนะครับแล้วก็มาขนย้ายกระเป๋าเช่นกันนี่ก็จะเป็นอุสตาอับดุลลอฮ์นะครับอุสตาอับดุลลอฮ์นี่ไปเดือนไหนครับ เดือนตุลาเหมือนกันครับเดือนตุลาเหมือนกันครับนี่ก็จะเป็นเอาอุสตาไซฟูนี่ก็จะเป็นทีมงานของอุสตาฟอซานนะฮะได้งานหมูมา นะครับและก็นี่ก็อุสตาฟอซานเองนะครับวันนี้ก็ทางทางบริษัทมาเดนี่ก็ได้มีการประชุมในช่วงในช่วงเช้านะครับพอเสร็จประชุมช่วงเช้าเสร็จเนี่ย เราก็มารวมตัวกันที่กอตาบารูนะครับเพื่อที่จะมาขนย้ายกระเป๋า เพื่อที่จะกลับไปแจกจ่ายต่อให้กับฮุจญาตเราที่จะเดินทางในช่วงเดือนตุลานี้นะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับอันนี้เราก็จะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮฺนะครับสำหรับพี่น้องที่ดูไลฟ์เรานะครับไม่ว่าไม่ว่าจะสนใจอุมเราะห์หรือว่าสนใจฮัจญ์นะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในด้านของเพจหรือว่าเบอร์โทรศัพท์หรือว่าตาม แพ็กเกจต่างๆที่เรานั้นได้ได้ประกาศโพสต์ไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับสามารถที่จะสอบถามได้ถ้าสมมุติว่าเรามีความสนใจที่อยากจะไปอุมเราะห์สนใจที่อยากจะไปฮัจญ์นะครับเราสามารถที่จะสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับโดยที่เรานั้นยินดีและก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับอยากจะให้เห็นว่าทีมงานของเรานั้นเต็มใจและก็มีใจรักที่อยากจะบริการนะครับแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ฝากให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านว่าพี่น้องที่ดูไลฟ์เราอยู่หรือว่าพี่น้องที่ ติดตามเพจของเราวิดีโอของเราที่เราทำออกไปนั้นอยากจะให้พี่น้องนั้นช่วยกันดูอาช่วยกันส่งเสริมให้กับบริษัทของเรานั้นให้ไปเดินหน้าต่อไปแล้วก็ให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เรานั้น ได้เป็น คนหนึ่งที่ได้ให้บริการแขกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮฺตะอาลาครับนี่ก็จะเป็น หนึ่งคันรถพ่วงเลยใช่ไหมครับ หนึ่งคันรถพ่วงเลยนะครับที่เดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็ส่งมาลงมาอย่างใต้นะครับพอมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงเมื่อกี้นะฮะ ก็มาคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับที่ที่รถ ขนย้ายกระเป๋านั้นได้มาถึงที่ ยะลานะครับก็เราก็นัดกันรวมตัวกันที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้รถนะครับแต่ละคันนะครับหรือว่าแต่ละแซะนั้นมารับกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กลับไปแจกจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ นราธิวาสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันแรกนะครับที่ นำกระเป๋าลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของนราธิวาสซึ่งนำทีมโดยอุสตะหรือว่าอาจารย์อิบรอฮีมนะฮะ อาจารย์อิบรอฮีมนะครับแล้วก็คันที่สองเนี่ยก็จะเป็นอุสตะมุสลิมของเรานะครับก็จะขนย้ายตอนนี้ตามคิวเลยนะฮะเราจะ ส่งมาส่งไปนาราก่อนนะฮะนี่ก็จะเป็นอุสตะมุสลิมที่เข้าแถวรออยู่ที่จะรับกระเป๋านะครับก่อนทำดีแล้วแล้วก็อีกสองคันรถนี่ก็จะรอเข้าคิวเหมือนกันนะครับแล้วก็ รถตู้ทึกข้างหลังนะครับที่จอดอยู่กำลังรออยู่นะฮะก็เราจะทยอย กระเป๋าลงมานะฮะเรื่อยๆเลยนะฮะที่จะ แจกจ่ายกระเป๋านะครับกระจายกระเป๋าเพื่อให้ลงกับพุทธญาติเรานะฮะนี่ก็จะเป็นรถ อีกสองคันนะครับอีกสามคันสี่คันนะครับ นี่ก็เป็นการบรรยากาศที่เราจะให้ชมณณตอนนี้นะฮะ ก็นะครับอยากจะให้ ประธานบริษัทพูดคุยนิดนึงนะครับในฐานะที่วันนี้เราได้มาถึงกระเป๋านะครับที่เราได้ ส่งเข้ามานะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์ญะซากุมุลลอฮ์นะครับกับการ support จากพี่น้องนะครับ พี่น้องสนับสนุนให้พวกเราทำหน้าที่อามานะห์นี้เพื่อที่จะให้ฮุจญาตยกระดับนะครับไม่ใช่ว่าบริษัทเราอย่างเดียวนะครับทุกๆบริษัทก็ประมาณนี้นะครับแต่เรากำลังจะไล่ให้เกิดความมั่นใจกับเกิดความเชื่อมั่นว่าสินค้าเราคัดสรรกันครับเราไม่ได้เอากระเป๋าแบบเอาแบบ มั่วๆนะครับเราเอาคัดสรรสั่งจากจากโรงงานให้มันมีมาตรฐานที่ว่าไม่แตกง่ายเราก็ได้เอามาแล้วหลายๆรอบก่อนนั้นนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็เลยคัดสรรผลิตจากโรงงานโดยตรงแล้วก็สกรีนของเราแล้วก็แบรนด์หมดนะครับเราก็ไม่ใช่ว่า จะดีเลิศแต่ว่าเราพยายามทำดีที่สุดเหมาะสมกับแพ็กเกจที่พี่น้องได้ซื้อมาแล้วก็พี่น้องก็จะสบายใจเรื่องอาหารที่พี่น้องกังวลแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางไหมทุกอย่างจะตอบว่าวิชาการโอเคไหมบอกว่าอินชาอัลลอฮ์ทุกคนอินชาอัลลอฮ์ Ambil kata nu kata nu ni baru lu. Ni baru lu. Aku ni baru lu. Sebab atas belakang ni ada kat akhirat ui ui ke saya dah. อินชาอัลลอฮ์ครับญะซากุมุลลอฮ์มากๆครับพี่น้องที่สนับสนุนและก็เลือกเราเป็น เป็นบริษัทหนึ่งในช้อยของพี่น้อง นะครับที่เราสามารถมีส่วนร่วมให้กับประชา กับอุมมะห์สามจังหวัดและก็ทั่วประเทศไทยได้ทำอุมเราะห์เพื่อใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอย่างเต็มที่นะครับอินชาอัลลอฮ์ญะซากุมุลลอฮ์
ครับขอบคุณมากนะครับอาอุสตาซไซฟุลลอฮ์นะครับท่านเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ เสียสละตัวเองนะครับ เสียสละตัวเองมากที่อยากจะให้ความสะดวกนะครับแล้วก็ ให้การบริการนั้นเกิดความ มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นนะครับในการที่เรานั้น ได้นำฮุจญาตของอัลลอฮ์นะครับได้นำแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไปประกอบพิธีอุมเราะห์และก็อยากจะทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับอยากจะทำทางเรานี่คือพยายามรับข้อเสนอแนะรับคำคอมเมนต์ต่างๆนะครับจากพี่น้องเรานะครับและเราก็มาพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของศักยภาพของ ผู้นำทริปของเราไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในด้านของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นศักยภาพหรือว่าคุณภาพในการที่เรานั้น จะพักที่พัก ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมะดีนะห์หรือว่ามักกะห์เนี่ยทางเราก็มีการประชุมมีการพูดคุยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้พี่น้องที่เดินทางไปกับ Madani Plus ของเราเนี่ยได้ได้ได้สะดวกมากที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือการเตรียมทีมงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทุกจุดนะครับทุกจุดที่เราจะต้องพักจะต้องแวะเนี่ยเราทางเราก็ได้ประสานทีมงานทุกจุดเลยให้ให้มีการต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราเริ่มเดินทางออกปากจากหาดใหญ่นะครับ ก็จะมีทีมงานของเรานี้คอยอำนวยความสะดวกในในเรื่องของการเช็คอินนะครับในเรื่องของการที่เรานั้นอำนวยความสะดวกในการ เช็คอินเรื่องกระเป๋าเรื่องน้ำหนักอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พอไปถึงที่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีทีมงานเราเนี่ยคอยต้อนรับที่กรุงเทพนะครับแล้วก็คอยรวบรวมเอกสารต่างๆคอยชี้แจงแล้วก็คอยให้ความสะดวกนะครับแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพเนี่ยเราก็จะมีทีมงานเราก็ไปช่วยเช็คอินด้วยนะครับหลังจากที่เราได้เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ไปลงที่ยุดดะห์เนี่ยก็จะมีทีมงานที่เราอยู่มักกะห์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไปต้อนรับที่มักกะห์นะครับจะเป็นแล้วแต่กรุ๊ปนะครับถ้าเป็นกรุ๊ปเดียวหนึ่งบัสอะไรเงี้ยก็จะมีสองคนไปต้อนรับที่สนามบินยุดดะห์แล้วก็เราก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของอาหารในเรื่องของรถบัสต่างๆที่จะต้องเดินทางต่อไปยังโรงแรมที่เราจะต้องพักเนี่ยก็จะมีทีมงานเราไปต้อนรับนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ฝากให้พี่น้องนะครับช่วยกันดูอานะครับเพื่อให้การงานหรือว่าบริษัทเรานั้นได้เดินหน้าต่อไปเพื่อให้เรานั้นได้ คิดมัดนะครับช่วยเหลือฮุจญาตอำนวยความสะดวกฮุจญาตของเราต่อต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานี่ก็เป็นบรรยากาศที่อยากจะไลฟ์เพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องที่สมัครเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในการเดินทางไปอุมเราะห์ว่าไปฮัจญ์หรือว่าท่านใดที่กำลังลังเลนะครับที่อยากจะไปอุมเราะห์หรือว่าไปฮัจญ์เนี่ยยังลังเลนะครับก็อยากจะให้นึกถึงนะครับมาดานีนะ Madani Plus ของเรานะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลา ตอนนี้ก็เริ่มทยอยนะครับอันนี้ก็เป็นคันที่สองนะคันที่สองที่จะนำกระเป๋าจากจุดกระจายตรงนี้เพื่อนำไปสู่สถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะนัดกันเป็นจุดๆนะครับวันนี้ นะครับเราก็นัดรับตรงนี้นะครับหนึ่งกระจายอย่างที่หนึ่งเลยนั่นคือกลับไปที่นราธิวาส จุดหนึ่งแล้วก็ไป สุไหงโกลกนะครับจุดหนึ่งแล้วก็ตากใบจุดหนึ่งนะครับนิบงบารูจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ จะนะด้วยนะครับสถานที่ต่างๆนะครับอินชาอัลลอฮ์ นี่ก็เป็นเที่ยงพอดีนะครับรถมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงเมื่อกี้นะฮะ หนึ่งคันตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถมีส่วนร่วมนะครับชัดเจนครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนญะซาอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ อามาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับฟังจากที่ไหนบ้างนะครับดูจากที่ไหนบ้างเสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ นี่ก็เป็นทีมงานที่ขนย้ายกระเป๋า นะครับก็กำลังขน นะครับลงมานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะ เราทำงานเป็นระบบนะครับอินชาอัลลอฮ์ นะครับเพื่อให้เกิดความง่ายดายนะครับเกิดความง่ายดายและก็สะดวกมากที่สุดนะครับ นี่เป็นทีมงานขนย้ายกระเป๋านะอัลฮัมดุลิลละห์ ส่วนตรงนี้ก็ จะเป็นทีมงานในส่วนของ รอคิวนะรอคิว อัลฮัมดุลิลละห์ เนี่ยขนย้ายกระเป๋า นี่ก็จะเป็น อาจารย์บุรฮานนะครับอาจารย์บุรฮานนี่ก็จะเดินทางมาไปกับผมในช่วงของเดือนตุลานี้อินชาอัลลอฮ์นะครับ เราพยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้อำนวยความสะดวกให้กับ ฮุจญาตของเราให้มากที่สุดนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ อ่าจะได้เร็วใช่ไหม อ่าใช่ เดี๋ยวจะได้ซ้อนสองคันรถเลยนะฮะ อินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวผมจะขอให้ท่านประธานพูดคุยนิดนึงนะครับในฐานะที่เราวันนี้ได้ ประชุมกันในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนี้เราได้มา ลงในส่วนของกระเป๋าฮุจญาตที่จะเดินทางนี้นะครับ ขอให้ท่านประธานพูดคุยนิดนึงครับ
บิสมิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่โกตาบารูนะครับมา จัดการเรื่องกระเป๋านะครับที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับจากจีนนะครับผมจากจีน มีหลายชุดมากเลยนะครับตอนนี้กำลังทยอยกระจายครับทยอยกระจายสินค้ากระจายอุปกรณ์กระจายกระเป๋าไปในแต่ละสาขาแต่ละพื้นที่ที่เป็นเครือข่ายของเรานะครับอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆหลังจากที่เรารอกันก็หลายวันอยู่นะครับมีติดขัดนิดหน่อยกว่าจะมาถึงนะครับ เพราะว่าเดินทางไกลครับผมอัลฮัมดุลิลละห์มีมี
อยากจะให้ท่านอาจารย์ชี้แจงในส่วนของเดือนตุลานี้มีกี่กลุ่มจำนวนฮุจญาจที่จะเดินทางจำนวน
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็เดือนตุลานี้นะครับก็ตามที่ เราได้ เปิดรับสมัครนะครับก็ <laughs> โอเคแป๊บนึง นะครับ อัลมาดานีนะครับในเดือนตุลานี้เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ดนี้เลยนะครับก็คือเราจะมีทั้งหมดนะครับประมาณ หลายกลุ่มนะครับห้าบวกห้าประมาณสิบกว่ากลุ่มเลยนะครับหลายๆแซะหลายๆนำคนที่จะ นำทีมนะครับก็มี อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าทุกๆกลุ่มนะครับที่จะเดินทางในเดือนตุลาคมนี้จะ เดินทางปลอดภัยราบรื่นเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็การบริหารวางแผนของเราไปอย่างราบรื่นครับขอให้ทุกอย่างราบรื่นจริงๆนะครับอินชาอัลลอฮ์ว่าฮุจญาจที่ เริ่มร่วมเดินทางมากับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มไหนๆเจ็ดวันที่เจ็ดหรือว่าวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบห้าวันที่สิบสี่ นะครับหรือว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ ทางบริษัทก็ต้องขอขอบคุณนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจและก็พิจารณาบริษัท Al Madani Plus ในการเป็นตัวเลือกที่จะ นำ อิบาดะห์ของท่านให้ไป ยังแผ่นดินฮารอมอินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ก็ก็ฝากพี่น้องทุกท่านดูอานะครับให้ทุกๆอย่างราบรื่นอินชาอัลลอฮ์
กระเป๋าสวยครับ
อัลฮัมดุลิลละห์กระเป๋านะครับตอนนี้ ในนี้เนี่ยมีประมาณแปดร้อยกว่า
ใบ
ชุด แปดร้อยกว่าชุดมีทั้งผ้าเอโรมมีทั้งกระเป๋าสะพายมีทั้งกระเป๋ายี่สิบนิ้วกระเป๋ายี่สิบสี่นิ้ว ก็มีครบชุดนะครับโอเคแล้วก็เราก็จะทำการแจกจ่ายให้ฮุจญาจที่ สมัครร่วมกับเรานะครับแล้วก็เราจะ ทยอยนะครับทยอยแจกจ่ายให้ไปถึงบ้านถ้าอยู่ใกล้เคียงเขาสามารถที่จะมารับได้นะครับมีสองที่นะครับมารับที่นี่หรือว่าที่นิบงบารูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็และสามารถติดต่อแซะหรือว่าคนนำทีมที่รู้จักใกล้ใกล้ใกล้เคียงสาขาใกล้เคียงบ้านก็สามารถที่จะติดต่อได้เพราะว่าเราจะเราจะสต็อกในแต่ละพื้นที่เช่นเดียวกันอินชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ เดี๋ยวบรรยากาศต่างๆที่เราได้ชมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะ ปิดไลฟ์ของเราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะขนย้ายกระเป๋าก่อนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราหรือว่าติดตามเพจของเรานะครับก็ฝากให้พี่น้องเราช่วยดูอานะครับอัลลอฮุมบาริกลานะนะครับฟีอามาลีนานะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับ ก็ขอปิดการไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮฺนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์